สวัสดีค่ะ อ่าเพิร์ทนะครับ
ผมพอสครับ
ตอนนี้นะคะก็อยู่กับพวกเราสองคนนะคะในรายการ Little Cook คุ๊กตัวน้อย รายการทำอาหาร
ที่ให้มากกว่าความอร่อยครับ
อ่า รายการของเรานะคะออกอากาศทุกวันจันทร์นะคะเวลา สิบหกนาฬิกาสามสิบนาทีถึง สิบเจ็ดนาฬิกาเลยนะคะ
ครับรายการอาหารดีๆที่เพื่อนๆเนี่ยห้ามพลาดชมเลยนะครับ
อืมใช่แล้วนะคะและตอนนี้นะคะเราก็อยู่กันที่
พวกตัวน้อยแบบนี้เนี่ย
ใช่
วันนี้เรามีอะไรมาฝากเพื่อนๆกันบ้างครับ
โอ้โหเยอะมากเลยครับน้องพอสไม่ว่าจะเป็นของรางวัลสุดพิเศษแล้วก็อาหารแสนอร่อยด้วยครับ
อืมใช่นะครับเพราะฉะนั้นเพื่อนๆเนี่ยพลาดไม่ได้เลยนะครับว่าแต่เราเริ่มจากอะไรกันก่อนดีอ่ะ
พลาดไม่ได้ เอ่อรายการของเราเนี่ยเป็นรายการนำอาหารใช่ไหมคะน้องพอส
ครับ
เพราะฉะนั้นเนี่ยงั้นเดี๋ยวเราเริ่มจากการนำอาหารก่อนเลยแล้วกันครับนะ
โหแค่ชื่อก็น่ากินแล้วอ่ะ
ฮะ แถมยังทำได้ง่ายด้วยนะคะอ่า
ครับงั้นเรามาเริ่มกันเลยไหมครับ
ใช่ ในช่วงห้องครัวตัวน้อยเอาไป มา
มามา
วิธีการทำขั้นตอนแรกง่ายๆเลย
มาพี่เพิร์ททำก่อนเลย
มา เดี๋ยวพี่โบทจะทำให้ดูก่อนอย่างแรกนะล้างมือให้สะอาดพี่เบิร์ดล้างแล้ว
โอเคครับ
นี่เอาแครกเกอร์แบบนี้นะคะขึ้นมาหนึ่งชิ้นนี่นี้แล้วก็ตักนี่ลงไปนะคะเป็นทูน่าเนาะแบบนี้
ครับแต่ถ้าก็ได้เนาะ
ใช่เอาตามที่เราชอบเลย
ครับ
ใส่ไปอย่าใส่เยอะนะเพราะว่าถ้าใส่เยอะแล้วมันจะแบบมันจะทะลักไปข้างๆอ่าเอาผักลงไป
แล้วก็ผักด้วยถ้า ใครไม่ชอบเป็นผักนี้เนี่ยก็เปลี่ยนเป็นผักอื่นได้
อ่า
ครับ
มาละเลย
โอ้ยบ้า ผมตายสิ
อ่านี่ แต่คนจะคิดว่าเสร็จแล้วเนาะแต่ว่าสำหรับ
ก็ ครับ
Little Cook ขยะแค่นี้ก็ธรรมดาไป
อ่ะยังไม่เสร็จนะครับ
ยังทำอีกชั้นหนึ่งนี่
โห
ก่อนแบบนี้นี่ใช้เป็นอย่างอื่นก็ได้นะเป็นแบบยางสตรอเบอรี่เนาะอะไรก็ได้
ครับ ทำไงต่อครับ
นะคะก็เอาแครกเกอร์อีกชิ้นนึงเนี่ยแปะลงไปอีก
ลงไปอ๋อก็จะเป็นได้เป็นสองชั้นเลย
เดี๋ยวครับยังไม่เสร็จนะพอ
ยังไม่เสร็จอีก
ยังมีอีกครับแล้วก็เอาอันนี้นะครับอ่าเนี่ยทูน่าเอาแค่น้ำน้ำนะนิดเดียวพอ
อ้าว
แปะลงไปเป็นแครกเกอร์อีกแผ่นหนึ่ง
ต้องนิดเดียวใช่ไหมครับ
แล้ว ใช่ครับแล้วก็เอานี่คอนเฟกโรย
อ๋อโรยลงไปเลย
อ่ะ
อันนี้ก็แล้วแต่เหมือนกันว่าใครชอบกินหรือไม่ชอบกิน
ใช่แต่ใส่ก็ดีนะความรสชาติมันดี
อ๋อ โอ้ยน่ากินมากเลยอ่ะ
เสร็จแล้วเรียบร้อย
มาเดี๋ยวพอทำมั่ง
น่าทานมาก มาให้น้องพลอยทำบ้าง
ก็แล้วก็ ทูน่าขึ้นมา อ่ะเดี๋ยวเราต้องวางผักก่อน ปึ๊บ นี่ใส่ลงไปแล้วก็ ทูน่าลงไปเลย ปึ๊บ แล้วก็โปะลงไปชึบ นี่ก็อีกชั้นหนึ่ง
เสร็จแล้วหนึ่งชั้น
นี่ไป
ต้องสำหรับเมนูแครกเกอร์
ตาเป็นอย่างนี้นะครับ
family ของเราครับทุกคน
อ่ะ น่ากินไหม
อยากกินไหม
อยากกินไหมอยากกินไหม
อ่
อ่ะโอเค
เอาเรามีพี่พี่ staff เอาลงไปแจกน้องทุกคนเลยเนาะ
โอเคครับ
อ่า อ่าและนี่นะคะก็อย่างที่เฟิร์สบอกไปเนาะว่าเนี่ยก็เป็นอีกหนึ่งเมนูง่ายๆที่เพื่อนนำไปลองทำกันได้นะคะ
ใช่ครับ
อ่าขอบคุณในช่วงห้องครัวตัวน้อยด้วยนะคะ
ครับส่วนตอนนี้เนี่ยเราก็มีของรางวัลมาแจกกันครับ
อ่าใช่ตอนนี้เนี่ย
ง่ายๆเลย
พี่เบิร์ดขอบอกไว้ก่อนเลยว่าตอนนี้เนี่ยใกล้